Godlow on the track.
This is for you ผมสู้เพื่อคุณแล้วนะครับ หัวหน้ามิล่า นี่น่าจะเป็นการเติมเต็มความใฝ่ฝันในการเป็นหัวหน้าทีมของหัวหน้ามิล่าได้ ขอบใจมากนะ หลังจากฝึกเสร็จ นายมาหาฉันหน่อยสิ ครอบครัวนายต้องการเงินเหรอ ตอนนั้นนายเคยพูดถึงเรื่องเงินไว้ จริงๆแล้วฉันมีเงินฝากอยู่ แต่ไม่มากนักหรอกนะ เปล่าหรอกครับ ผมก็แค่ล้อเล่น ฉันมีประมาณ20,000หยวน หากครอบครัวนาย ไม่ต้องหรอกครับ ผมไปก่อนนะครับ หืม ชิงอิ่ว นายกลับมาแล้วเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าหน้าตาแบบนี้ นายถูกปฏิเสธมาใช่ไหม This is for you ผมสู้เพื่อคุณแล้วนะครับ ไม่คิดเลยว่าคำสารภาพรักที่ยากจะพูดจากปากนาย ดันถูกปฏิเสธซะได้ 20,000หยวน หืม 20,000หยวนเลยนะโว้ย บัดซบเอ้ย ทำไมพี่ถึงบอกว่าสัมพันธมิตรไม่ใช่กองทัพกันล่ะคะ แม้สัมพันธมิตรเอเชอร์จะดูเหมือนกองทัพหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่กองทัพหรอกนะ สัมพันธมิตรเอเชอร์นั้นเหมือนจะยิ่งใหญ่ แต่ก็คับแคบ ความศักดิ์สิทธิ์ ความบ้าคลั่ง ความรักและครอบครัว การกบฏและความลึกลับ ความหวังและความสิ้นหวัง กลุ่มคนของสัมพันธมิตรมีความหลากหลายจังเลยนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต่างกันอยู่ หากกลุ่มสัมพันธมิตรเอเชอร์เป็นเหมือนกองทัพจริงๆ ที่นี่ก็คงจบสิ้นไปนานแล้ว หัวหน้ามิลล่า ผมสู้เพื่อคุณแล้วนะครับ กำแพงวีรชน ภูเขาจื่อวิน พวกนายรู้ไหม หากเด็กคนนั้นมีดาบเหล็กมรณะอยู่ในมือ เขาจะสามารถฆ่าทหารคนนั้นได้จริงๆแน่ 5 วินาที สามารถฆ่าทหารผ่านศึกที่สวมอุปกรณ์ชั่วคราวได้ ตาของฉันยังแทบไม่อยากจะเชื่อเลย เจ้าสามอย่าเพิ่งรีบพูดสิ ฉันรู้ว่านายไม่เชื่อ นายคิดว่านายถูกมาเสมอเลยใช่ไหมล่ะ แต่นั่นจะเหมือนกันได้ยังไง นี่คือการฆ่าอย่างฉับไวเลย นายเข้าใจใช่ไหม ตอนนั้นเล่นฉันทำอะไรไม่ถูกเลย ฉันจริงจังนะ คราวนี้ช่วยฉันหน่อยเถอะ ช่วยฉันประทานพรให้เด็กคนนั้นได้เกรด B ขึ้นไปที ตกลงไหม เฮ้ ฉันจะบอกความจริงอะไรให้กับนาย ความจริงแล้ว ครั้งหนึ่ง ตอนนี้ฉันกลายเป็นตัวไร้ประโยชน์ไปแล้ว ตั้งแต่ที่ฉันสู้กับเจ้าบิ๊กทิปไป3 นาที เมื่อปีที่แล้ว แต่ 425 425 จะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้ นี่มันจะเกินรับได้เกินไปแล้ว พี่น้องของฉัน เช้าวันรุ่งขึ้น เฮ้ย ทำไมดูมืดมนแบบนั้น พอดีฉันได้ยินที่อาจารย์พูดมาว่าการทดสอบนี้ก็เหมือนกับดักแด้ก่อนที่มันจะแตกรังไหมน่ะ สุดท้ายก็ถึงเวลาที่จะต้องทดสอบประสานกับพลังงานแล้ว หวังว่าเนื้อชิ้นนั้นจะไม่ส่งผลกระทบอะไรนะ นายคิดว่านายจะได้ระดับเท่าไหร่ ถ้าที่ฉันหวังเหรอ ฉันก็หวังว่า A อยู่แล้ว ท่านปู่ผู้นี้จะแข็งแกร่งที่สุดในโลก ฝันอยู่หรือไง ในสัมพันธมิตรเอเชอร์ทั้งหมดระดับ A ยังมีอยู่ไม่มากเลย งั้นก็ B บวก B บวกนั้นก็หายากเหมือนกัน นายรู้จักทีมที่พาฉันและชิงอิ่วเข้ามาไหม นายรู้ไหมว่าหัวหน้าทีมนั้นน่ะ สามารถฆ่าพวกบิ๊กทิปได้ไปถึง2ตัวพร้อมกันเลยนะ แต่ได้ยินมาว่าเขาอยู่แค่ระดับ C เท่านั้นเอง เหล่าเจี้ยนอ่อนถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงอ้วกเป็นเลือดแบบนั้น อ่อนแอเหรอ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้ง แค่อยู่ในระดับของคนทั่วไปมากกว่า ฉันได้ยินมาว่าขอแค่ระดับ B ก็สุดยอดมากแล้ว ได้ยินว่าหัวหน้าหลี่ไปเมาอยู่ที่ภูเขาจี้เหวินแล้วก็หลับอยู่แบบนั้นตลอดทั้งคืนมา หากไม่อุ่นร่างกายเขาด้วยพลังงาน เขาได้ป่วยหนักแน่ อย่ากังวลเลย หัวหน้าเราไม่ใช่กระดาษสักหน่อย เขาเคยต้านพวกบิ๊กทิปด้วยตัวคนเดียวนานกว่า5 นาทีเลยนะ ร่างกายด้านหมดแล้วละมั้ง ขอบีเถอะ ขอแค่บีก็พอ ได้โปรด